안녕 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิ่งควีนไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็ข้ามมาฝั่งเกาหลีกันบ้างกับวง TREASURE กับเพลง DARARI อันนี้เป็น Remix Version นะคะ เป็น Exclusive Performance Video นะ โอเคเดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามารับชมเพลงฮิตของหนุ่ม TREASURE ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดาราดาราดาราดี มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะในเวอร์ชัน Exclusive Performance นะคะ พร้อมแล้ว เริ่ม พอ แค่ฉากก็ไม่ธรรมดาแล้ว อย่างล็อก เยดัม โอ้ มีหลายฉาก อ๋อฮะ อ๋อฮะ โอ้จองฮวาน เอ้ย เป็นมุมแบบว่าเป็นรีมิกซ์กับ band อะ นิกะอาซาฮิ เฮ้ยอย่างล็อกชอบ จองอู จุนกู โอ้โห Mashiho โอ้ย อย่างเท่ เฮ้ย เวอร์ชันล็อกอย่างเท่ เมียกี้เบเบ อื้อหือ เฮ้ย ชอบเวอร์ชันล็อกอะยอนซ็อก
조금 서툰 내 표현
โยชิโนริ เฮ้ย
따뜻함을 느껴 네 옆에서 나 호빵 같은 따끈한 사랑이 찾아왔어.
ฮารูโตะ L O V E Y O U
You already know 너를 원한다는 걸 네 입가 미소가 번지니까 그걸 보니까
แต่นี้แต่นี้แต่นี้กา เฮ้ย Mashiho เท่จังเลย เอออย่าง hardcore จองอู
너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
Yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 처음 느껴보는 love like this, give me love like this, show you love like this, yeah.
Love like this, love like this, yeah.
따라 불러줄래 sing like this, so sing with me.
เกินไป เกินไป
한 번 더 ayo. Can you feel my heartbeat?
โอ้
기다리고 있잖아. 너에게 닿길 바래
โอ้ยแก้มจะแตกแล้ว
널 보고 있음 음악이 baby. 너를 위한 멜 로디
เฮ้ยชอบเวอร์ชันนี้จังเลย
yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 널 보고 있음 음악이 baby.
แบดแบด
너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
ว่าสิ่งดาราซานอย่างล็อก โอ้ยถ้าขึ้นคอนเสิร์ตในเวอร์ชันนี้มันต้องแบบ อย่างมันอะอย่างมันอะ นี่คือขนาดแค่ดู ผ่านหน้าจอยังมันขนาดนี้ถ้าแบบว่าเต้นเป็น ขึ้นคอนเสิร์ตเป็น remix version จะขนาดไหนทุกคนรับรองว่าคนแฟนๆคือกระโดดกันยับแน่นอนอะ เวอร์ชันรีมิกซ์ที่เป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเป็น Rock version นะ ดีมากทุกคนดีมากดีมากดีมาก Exclusive Performance Video ไม่ผิดหวังจริงๆ แล้วก็หนุ่ม Treasure นะคะ จัดหนักจัดเต็ม วิญญาณ Rock and Roll เข้าสิงแบบ เดี๋ยวถ้าเต้น เวอร์ชัน Remix เนี่ย ต้องมาฮิตใน TikTok อีกแน่นอนเลยทุกคน แบบว่าสะบัด สะบัดหัวแบบคูณสิบเพิ่มกำลังแรงคูณสิบนะเวอร์ชัน Rock and Roll นะคะ Rock and Roll ต้องแบบไหนอะ Rock and Roll ก็ได้แล้วค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่ง ดุกดิกดุกดิงเพื่อติดตามคลิปที่มันจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ลาแบบ Rock and Roll บ๊ายบาย